หนึ่ง สอง สาม
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
สวัสดีครับพี่นุจากช่องคลาสสิคนุครับวันนี้พี่นุมีกิจกรรมสนุกๆมาเล่นอีกแล้วนะครับวันนี้พี่นุมีลูกโป่งน้ำนะครับวันนี้เราจะเอาลูกโป่งน้ำนะครับมาเล่นกับนี่เลยครับ เป็นโค้กนะครับกับเมนทอสนะครับนี่ ปกติแล้วนะครับเมื่อเราใส่เมนทอสเข้าไปในขวดโค้กนะครับน้ำมันก็จะพุ่งขึ้นมาเฉยๆนะครับแต่วันนี้นะครับเมื่อเราใส่เมนทอสเข้าไปเนี่ยเราจะปิดขวดนะครับด้วยลูกโป่งน้ำนะครับเพื่อให้น้ำโค้กที่พุ่งขึ้นมานะครับมันเข้าไปในลูกโป่งนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับครับและนี่ครับเราก็จะเริ่มทดลองกันแล้วนะครับ โค้กกับลูกโป่งน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะเราก็จะใส่เมนทอสลงไปนะครับอันนี้มีทั้งหมดสามสิบเจ็ดลูกนะครับโอเคเราไปลองกันเลยนะครับตอนนี้พี่นุจะปล่อยเมนทอสลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เราจะปิดให้ทันนะครับ ตื่นเต้นมาก โอเคหนึ่งสอง สาม โอ้ มันไม่ทันนะครับ มันดันแรงมากนะครับคือเข้ามาได้นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกันอีกรอบนะครับหนึ่ง สองสามโอเค หลังจากที่เราลองไปหลายขวดแล้วนะครับแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้เราก็จะลองแบบเป๊ปซี่บ้างครับแล้วก็ตอนนี้พี่นุเตรียมเมนทอสมาแล้วนะครับพร้อมกับโป่งน้ำเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม มันแรงมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับ น้ำมันเข้าไปลูกโป่งแล้วนะครับแต่ว่า มันหลุดมือนะครับ คือความแรงของเมนทอสมันแรงมากนะครับเป๊ปซี่หมดไปเยอะมากเลยนะครับเกือบหมดขวดเลยนะครับเมื่อกี้เราก็ลองไปรอบแล้วนะครับเกือบสำเร็จนะครับแต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะครับคือโป่งน้ำเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าความแรงของเป๊ปซี่นี่แรงจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองกันอีกรอบนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับจะสำเร็จไม่สำเร็จคือจะไม่ลองอีกแล้วนะครับ กำไว้ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะครับหนึ่ง สองสาม ว้าวสุดยอดสุดยอดดูดูโอ้ โห อ้าวตอนนี้สุดยอดเลยครับ โอ้ยตอนนี้ สำเร็จแล้วสำเร็จจนได้ มันเข้ามาในลูกโป่งน้ำแล้วนะครับ โอ้ สุดยอดครับโอ้ตอนนี้เราทำสำเร็จแล้วนะครับเฮ้ ตอนนี้นะครับมันเข้าไปแล้วนะถ้าเราไม่เล่นเนี่ยเดี๋ยว ไอ้เป๊ปซี่เนี่ยมันจะกลับนะครับเราก็ต้องเล่นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่นุจะลองปาลูกโป่งนะครับ อ๋อเดี๋ยวตอนนี้เราจะลองเอามันขึ้นไปเล่นบน trampoline นะครับไป เว้ย
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotion.